ปรากฏการณ์หายนะสารซีเซียมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยรอบอาทิตย์ที่ผ่านมา สร้างความตระหนกสั่นไหวในสังคมอย่างมาก แม้ขณะนี้สถานการณ์จะดูทุเลาลงมาบ้าง แต่ว่าความรุนแรงและอันตรายของสารดังกล่าวไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะมันเคยสร้างความหายนะในประเทศบราซิลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มาแล้ว เหตุการณ์นั้นมีคนเจ็บ คนตาย สังคมแหลกสลายเป็นแผลเป็น ทิ้งไว้อย่างเจ็บปวด มันย้ำเตือนว่าอย่าประมาทสารซีเซียมเป็นอันขาด เพราะอดีตมีบทเรียนมาแล้ว หวังว่าประเทศไทยจะประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยอีกเป็นอันขาด
สำหรับเหตุการณ์นี้เริ่มขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พี่น้องตระกูลฟาเบียโนสองคน ซึ่งทำงานเก็บขยะ ได้แอบเข้าไปในคลินิกรักษาโรคมะเร็ง ในเมืองโกเยเนีย ซึ่งห่างจากเมืองหลวงบราซิล เพียง สองร้อย กิโลเมตร โดยคลินิกแห่งนี้ถูกปล่อยทิ้งไว้อย่างรกร้าง สองพี่น้องได้เข้าไปขโมยอุปกรณ์รักษาด้วยรังสี ซึ่งใช้บำบัดผู้ป่วยโรคมะเร็งออกมา ทั้งคู่ได้นำแคปซูลที่อยู่ข้างในไปขายที่ร้านขายของเก่าจุดเริ่มต้นของหายนะเกิดขึ้นณวินาทีนั้น ทางคนเก็บขยะได้แงะอุปกรณ์รักษาด้วยรังสีสาวไปถึงแคปซูลทำจากเหล็กและตะกั่ว มันมีขนาดเพียง สิบเก้า กรัมเล็กๆ เมื่อแกะออกก็พบหินอัญมณีเรืองแสงสีฟ้าแวววาวสวยงามมาก หัวขโมยคิดว่ามันเป็นสิ่งของมีค่า จึงนำไปแจกเพื่อนบ้านและญาติ ก่อนที่จะแงะเอาหินขนาดจิ๋วที่อยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีขนาดเพียงเม็ดข้าวไปขายแก่ร้านรับซื้อของเก่าระหว่างนั้นทุกคนที่ได้สัมผัสหินนี้มีอาการป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ แต่พวกเขาก็ยังแจกจ่ายหินสีแวววาวนี้ ซึ่งต้องประคองอย่างระมัดระวัง เนื่องจากสิ่งนี้เปราะบางมาก หากแตะแรงก็จะสลายเป็นผุยผง ทุกคนคิดว่ามันเป็นของมีค่า ซึ่งความจริงแล้วมันเป็นของมีค่าอย่างมาก แต่ในความหมายที่ประชาชนทั่วไปไม่ทราบ เพราะใครเลยจะรู้จักคำว่าสารซีเซียม นอกจากผู้เชี่ยวชาญจริงๆโดยทุกคนที่ได้สัมผัสมันต่างคิดว่าสิ่งนี้คือของล้ำค่าจริงๆ เพราะว่ามันคล้ายเครื่องประดับแวววาว แต่กินเวลาไม่นาน อัญมณีแห่งนี้ก็คลายพิษสงอย่างรุนแรง หลายคนเริ่มท้องเสีย อาเจียน มีไข้สูงและผมร่วง หายนะได้คืบคลานครอบคลุมสถานไปทั่วเมืองแล้ว ขณะนั้นไม่มีใครรู้ว่าต้นเหตุอาการป่วยเกิดจากอะไร จนเมียเจ้าของร้านรับซื้อของเก่า คิดว่าหินเรืองแสงสีฟ้าในแคปซูลที่คนเก็บขยะนำมาขายนั้น อาจจะเป็นสาเหตุของทั้งหมดจึงนำไปใส่ถุงพลาสติกนั่งรถเมล์ไปสถานีอนามัยท้องถิ่น ซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร ก่อนจะเก็บมันไว้และทำให้พิษสงของสารซีเซียมแพร่กระจายไปทั่ว ใครที่ใกล้ชิดสารซีเซียมต่างล้มป่วยเป็นจำนวนมาก นี่ทำให้หมอโรงพยาบาลเริ่มสงสัย คิดว่าอาจมีการรั่วของกัมมันตรังสี จึงเชิญนักฟิสิกส์การแพทย์มาตรวจเมื่อเขานำอุปกรณ์ตรวจจับกัมมันตรังสีไปดูพื้นที่ ก็พบว่าสถานีอนามัยมีค่าพบวัตถุกัมมันตรังสีสูง ชนิดที่ว่าคนตรวจนึกว่าเครื่องเสีย หลังจากนั้นหายนะก็สำแดงฤทธิ์อย่างสถานเมือง สารซีเซียมส่งผลให้คนเข้าโรงพยาบาลป่วยกันนับร้อย เพียงเพราะมีคนเอาสารดังกล่าวใส่กระเป๋าไปเที่ยวบาร์ มันเลยกระจายคล้ายโรคระบาดที่ทำเอาโรงพยาบาลแทบรับมือไม่ไหว สิบหก วันแห่งวิกฤตสารซีเซียมรั่วไหล มันกระจายไปทั่วเมือง ทำเอาคนเสียชีวิต สี่ ราย ป่วย สองร้อยสี่สิบเก้า คน และต้องเฝ้าระวังนับแสน โดยค่ากัมมันตรังสีที่พบเทียบเท่ากับเหยื่อที่ถูกทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ในเมืองฮิโรชิมา กับนางาซากิประเทศญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เวลาต่อมามันถูกขนานนามว่าวิกฤตนิวเคลียร์ครั้งร้ายแรงที่สุด นับตั้งแต่เหตุการณ์เชอร์โนบิลในยูเครนเลยทีเดียวเหตุการณ์นี้สะท้อนปัญหาหลายอย่าง คลินิกที่ควรจัดการดูแลอุปกรณ์การแพทย์ ซึ่งมีสารรังสีอันตราย แต่กลับละเลยที่จะจัดเก็บกำจัดมัน ความยากจนของพลเมืองทำให้พวกเขาต้องเข้าไปงัดแงะและนำอุปกรณ์ไปขาย โดยไม่รู้ว่ากำลังกำยาพิษเอาไว้ในมือ จากนั้นมันก็แพร่กระจายเพราะความไม่รู้ของประชาชนคนธรรมดา มันสามารถสะท้อนจิ้มนิ้วไปยังรัฐบาลสุดห่วยแตกที่ควรจะจัดการกับปัญหาได้ดีกว่านี้ แต่กลับไม่ทำโดยขณะนั้นบราซิลเพิ่งล้มเผด็จการทหารและมีรัฐบาลพลเรือน แต่ผลพวงของเรื่องทั้งหมด รัฐบาลที่ปกครองโดยกองทัพไม่อาจปฏิเสธความผิดได้แม้สุดท้ายจะไม่มีใครถูกดำเนินคดีอะไรเลย นอกจากโอบรับคราบน้ำตาแห่งความสูญเสียเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ และสะท้อนว่าสารซีเซียมไม่ใช่สิ่งที่ควรละเลยประมาทเป็นอันขาด เพราะหากไร้การควบคุมแจ้งข้อมูลข่าวสารไม่ชัดเจน มาตรการไม่รอบคอบ หายนะจะเกิดขึ้นแก่คนธรรมดาที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเป็นจำนวนมากด้วย และมันจะจบด้วยความสูญเสีย นี่จึงเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของโลก และหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยแห่งนี้อีกเป็นอันขาด เราได้แต่หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้น
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ